อันเขามั่นใจครับ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อค่ะเด้อ
เขามั่นใจเขาซุ่มนั่นนั่นดากว่ามันน่ะตุ้มบักห้อยขั้น
โอ้ยเป็นเรื่องของธรรมชาติเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังหลาย
โอ้ยคิดหลายเถอะเด้อ
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างมา
เออเฒ่าแล้วล่ะ อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดกินอิ่มนอนหลับก็พอแล้ว
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
บอกอยู่นี่ใส่กางเกงในไปหันนะ
แม่น
ฮะ
บอกจะข้ามมึงจะใส่กางเกงในยัง
เขาก็ใส่เสื้อในเลยนะ
ใส่และไปแล้วกางเกงในน่ะอ้อย
เมา
โอ้ยเงินหลาย เมาแล้วจนลืมใส่กางเกงในแม่นบ่ไปอาบน้ำแล้ว ขนาดเล่นน้ำยังแล่นขึ้นมากินเบียร์นะเงินหลาย สร้างมาพากันวินเบียร์ละกันอยู่ในน้ำพุ่นเนาะ โอ้ย
คันบ่มียามขอเดี๋ยวลงไปกินใน